ไงตายเพิ่งตายกันหมาดๆโอเคสวัสดีผู้อ่าสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keroro-z TH นะครับผมนะอยู่ผมในเกม Ragnarok Online นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ อ่าเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมนะรองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลด ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเควันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ ยี่สิบ เอ็ม นะครับผมนะมูนักบอลกันนะโอเคใช้ทุน ยี่สิบ เอ็ม นะ โอเคก็ระหว่างที่ผมเปิดคลิปเนี่ยก็แอบใส่มูนักไปไม้หนึ่งนะ แอบใส่มูนักไปทีหนึ่ง ซึ่งมันก็ โอ้โหเป็นไงเป็นไงมันก็โซไปหนึ่งดอกเป็นไงล่ะครับอ่ะเป็นเป็นไงล่ะครับไม้แรกก็มา แต่ก่อนที่ผมจะแต่ก่อนที่ผมจะอัดคลิปเนี่ยผมโดนไป เก้า เอ็ม เลย <laughs> อุ้ยผมใส่ไม่ได้ดูเลยมูนักมันมารัวๆเลยนะ ดูดิแล้วเขาใส่ โหแล้วเขาใส่บอลกันตอนนี้ผมปล่อยผมว่าผมไม่ได้ดูสถิติเลยแล้วเมียก็ออกมูนักรัวๆเลยอะ โอเคเดี๋ยวตาเนี้ยถ้ามันออกมูนักอีกผมยัดบอลกันเลยผมว่า ใกล้จะออกบอลกันแล้วนะหรือไม่ก็เจ๊งไปเลยถ้าไม่ออกบอลกัน อืม เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยบอลกันสู้ไม่ได้เลยเหรอ ไหนขอลอง โอ้โหอย่าบอกนะผมใส่ได้แค่ทีเดียว อ้าวผมใส่ได้สองที แล้วใครจะกล้าใส่มูนักวะ เอ้ยแต่พูดถึงถ้าใครได้มูนักเห็นไหม ถ้าใครที่ได้มูนักอยู่ก็ใส่มูนักเรื่อยๆก็โอเคนะสูตรเนี่ย คือใส่มูนักจนกว่าจะโดนกินเนี่ย เออเวลาโดนกินมันก็โดนกินแค่ห้าไม้แต่ถ้าแบบมูนักมันมาให้เรื่อยๆหลายๆไม้อะผมว่าใส่มูนักก็คุ้มนะ อ่าโอเคก็เดี๋ยวรอให้มีคนมาลงมูนักนะโอเค เล่นฝั่ง สอง เอ็ม แต่มันไม่มีใครกล้าใส่มูนักแล้วอะเพราะมูนักมันมาเยอะแล้วอะ ผมก็เลยมาใส่ มูนักฝั่งนี้แทน เพื่อรอเวลาโอ้โหแต่ดูแล้วน่าจะเสียเงิน เอ้ยไม่แน่ ไม่แน่ ไม่แน่เออเจ็ดไม้โอ้โห มา เจ็ดไม้ ทุน ยี่สิบ เอ็ม ใช่ไหมถ้าฝั่งนู้นน่ะ ถ้าฝั่งเนี้ยผมใส่ไปสองมันก็ได้ได้ สี่ เอ็ม ใช่ป่าวะ ได้ แปด เอ็ม เลยป่ะใส่มาแล้ว สอง เอ็ม เออฝั่งนี้ออกมาผมได้ แปด เอ็ม พูดถือว่าผมได้เยอะอยู่นะแต่ต้องรอลุ้นเพราะว่าไม่มีใครกล้าใส่มูนักเลยฝั่งนู้น อ่ะฝั่งนี้ก็ไปดิครับมูนักอีกรอบ สรุปไม่เล่นละฝั่งสองไม่ไม่เล่นละฝั่ง สอง เอ็ม ไม่มีใครกล้าใส่ฝั่ง สอง เอ็ม เลยว่ะ อืมเดี๋ยวผมว่าถ้าไม่มีใครใส่ฝั่งสองเองผมใส่เองไหม เอาว่าผมเอาตังค์ทั้งหมดที่มีลงมูนักเลยห้าที อืมเท่ากับว่าผมใส่มูนักสามทีแค่เสียค่าน้ำหน่อย เออเพราะว่าฝั่งนี้ผมมีบอลกันไว้สองไม้ รอดูก่อนถ้าไม่มีเดี๋ยวผมยัดเลย ถ้าไม่มีผมยัดเลย เฮ้ยมูนักก็สู้ตายอยู่นะ มูนักก็สู้แต่ว่าโซเบากว่าเขา ดีโห ยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ยสลับปะ ผมว่าสลับว่ะ แต่ใจทำไมผมแอบคิดว่าบอลกันมันจะเบิ้ลวะ อืม อ่ะตัดปัญหาเลยนะไม่มีใครกล้าใส่มูนักเลยผมยัดเลยแล้วกันคลิปวิดีโอนี้แล้วผมยัดเองเลยแล้วกัน เท่ากับว่าผมใส่แดงสามไม้นะจากที่ผมใส่บอลกันอยู่สองไม้นะ อืมเอาให้ได้ลุ้นกันให้มันหยดไปเลยจังหวะนี้ ไป มูนักลูกพ่ออย่าทำให้ผิดหวังโซก่อนต้องได้เปรียบ โซก่อนต้องได้เปรียบเอ้ยอย่าบอกนะ เรียบร้อยเลย โซก่อนไม่ได้ตังค์ โซก่อนไม่ได้ตังค์ แล้วฝั่งนี้อย่าบอก อย่าบอกนะกูเสียตังค์อีก เฮ้ยมาว่ะเอาได้ฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้อยู่ โอ้ยฝั่งนู้นผมเสียหลายไม้เลยปะแต่ฝั่งนี้ผมได้มาสามไม้ คือ <laughs> คือฝั่งเนี่ย ผมน่าได้ตังค์มากเลยที่ผมยัดไปอ่ะผมว่าแล้วผมแอบคิดว่ามันต้องออกบอลกันเบิ้ลฝั่งเนี้ย แต่ฝั่งนี้ไม่มีใครกล้าแทงมูนักเลยนะเมื่อกี้ผมแกล้งบ้าแทงไป เมื่อกี้ผมแกล้งบ้าแทงไปก็ดูมันออกมูนักดิใครมันจะไปใส่มูนักวะ มันออกมูนักมาเยอะแล้วอะใช่ปะไอ้พวกนี้มันก็รอใส่บอลกันกัน ตอนนี้ราคา เอ็ม เท่าไหร่ครับเท่าไหร่วะ สี่สิบบาทนะถ้าซื้อกับ อ่าถ้าซื้อกับแม่ค้าโรงแรมเนี่ยแต่ถ้าซื้อหาซื้อตามกลุ่มก็ประมาณสามสิบห้าบาทครับผมราวๆนี้ แต่ตัวผมเองซื้อในกลุ่มผมรับซื้อไป เอ็ม ละสี่สิบนะวันนี้ช่วยๆกันครับผมผมก็อยากจะ ให้เขาขาย เอ็ม กันออกนะอืม อีกไม้อีกไม้ใช่เปล่าเอาดีเอาดีผมใส่ไปผมเสียหมดเลยนะ ใส่ไปผมร่วงเลยนะเอ้ยมีคนมาช่วยว่ะ มีคนมาช่วยว่ะ ผมได้กี่ไม้วะ ผมได้ไม้เดียววะเอ้ยมีคนมาช่วยว่ะ โอเคใครที่ใส่มูนักรอบนี้ก็ขอให้ได้ละกันนะ ผมลุ้นมั่วไปหมดแล้วฝั่งนี้ผมใส่อะไรไปบอลกันนะฝั่งนู้นมูนักฝั่งนี้บอลกันโอเค อ่ะ บอลกันสวนเพื่อนสวยอุ้ยมันติดมึนด้วยอ่ะผมน่าจะได้ตังค์แล้วฝั่งเนี้ย อ่ะฝั่งนู้นผมได้ตังค์แล้ว ฝั่งนี้ เฮ้ยเราโซแรงกว่า อุ้ยมูนักออกอีกโอ้โหผมน่าจะ เออแดงไหลคุณจุลวี โอ้ผมน่าจะเชื่อว่ะ เนาะ ผมน่าจะเชื่อคุณวราวุธว่ะ อ่ะแต่เป็นอ่ะแต่แต่โอ้โห ลองมาเป็นผมดิลองมาถือเงินแบบผมดิเออ กล้าเปล่าเออกล้าใส่หรือเปล่าคือมันออกมันไม่ใช่ว่าผมไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินนะผมผมหมายถึงว่าสถิติแบบเนี้ยกล้าใส่หรือเปล่าเออ ผมไม่ได้หมายความว่าเออมีตังค์ไม่มีตังค์กล้าใส่หรือเปล่านะผมหมายความว่า เจอสถิติแบบนี้ไปอ่ะใครกล้าใส่วะตัวผมเองผมยังไม่กล้าใส่เลย แดงยาวเอาเลยปะ ปิดคลิปเลยบ้าได้เสียปิดคลิปเลยนะ อ่ะ อ่ะมีคนช่วยแล้วทีหนึ่งอ่ะผมได้สามทีน่าจะราวๆนี้ โอเคก็คือถ้าออกถ้าออกแดงรอบนี้ก็คือมันก็ได้กำไรเป็น สิบ เอ็ม เลยนะพูดถึงอ่ะ เออ ได้กำไรเป็น สิบ เอ็ม ผมไปหาซื้อของเลยแล้วก็ปิดคลิปแบบสวยๆเลย แต่มันจะไหลแดงเหรอวะโอ้โหมันออกแดงมา เจ็ดแปด ทีแล้วนะ ผมว่าบอลกันมันน่าจะเลิกโง่แล้วมั้ง กูว่ามาแล้วบอลกัน หลอดโซ เฮ้ยบอลกันไม่มาว่ะ เชี่ยไหลแดง เฮ้ยไหลแดง โอ้โหมาว่ะ เฮ้ยมาว่ะ โอเคผมไม่อยากให้คลิปวิดีโอผมไม่อยากให้คลิปวิดีโอไอ้มูนักบอลกันผมเสียตังค์อ่ะเออผมว่าผมขอจบ จบคลิปวิดีโอแค่นี้ดีกว่า ผมว่าจบแบบหล่อๆดีกว่าวะจบแบบเจ็บตัวไม่โอเคเลยว่ะเดี๋ยวผมแค่ดูเฉยๆนะ เอาโอเคเดี๋ยวอันเนี้ยผมแค่ดูเฉยๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ได้ใส่นะแต่ผมแค่ดูเฉยๆว่า คิดว่ามันจะออกมูนักอีกไหม เออผมอยากรู้แค่ว่าคิดว่ามันออกมูนักอีกไหมมันออกมูนักมาประมาณแปดเก้าตาแล้วนะ ที่ผมที่ผมเห็นนะที่ผมดูสถิติมันออกมาแปดเก้าตาอ่ะแล้วใครเขาวาร์ปให้ไอบอลกันวะเนี่ยไม่ใช่นะ เฮ้ยมูนักโซอีก อ่ะผมว่ามันมันมันน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าวะ เอ้ยหมดแล้วโอเคหมดแล้วดีนะผมผมผมเลิกทัน ดีนะไม้สุดท้ายผมได้นะ ดีนะไม้สุดท้ายผมได้นะ อืม บวกมาแล้วมารับอาบาผมไปหน่อย <laughs> ผมจะใส่คอมให้ผมรับอาบาบ้าหรือเปล่า โอเคครับก็ประมาณนี้นะโหผมพอใจกับคลิปวิดีโอนี้มากเลยปกติมูนักบอลกันนี่คนเข้ามาเซ็งๆผมไม่เคยเล่นได้เลยนะอ่าวันนี้ผมมีทุนมา ยี่สิบ เอ็ม นะ อ่าผมได้มา สิบสอง เอ็ม กับอีก เจ็ดแสน นะครับผม สิบสอง เอ็ม เจ็ดแสน นะโอเคก็ ถือว่าโอเคนะถือว่าดวงวันนี้ค่อนข้างดีนะครับผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดถูกใจนะครับผมนะฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะโอเคก็ คลิปวิดีโอหน้าก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะคิดอะไรไม่ออกเลย <laughs> ก็รอเกี่ยวติดตามไว้แล้วกันครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับไปละ